Bounds.
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เห็นหลายๆคนยังทำภารกิจไม่ผ่านนะครับในบางด่านนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคต่างๆนะครับ ลองไปชมกันเลยครับสำหรับอีเวนต์แรกนะครับเป็นอีเวนต์ของ New Beginning นะครับไปกันเลยครับที่ด่านแรกครับ มาครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับเขาให้เราเนี่ยยิงประตูครับกดสีแดงแล้วก็ยิงไปเลยช็อตเนี่ย ไม่ยากครับส่วนอันต่อไปครับไปดูกันเลย อันต่อไปจะเป็นอะไร อันต่อไปครับค่อย เลี้ยงแล้วก็ยิงอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลยนี่ครับลากไปแล้วก็ยิงไปเลย ง่ายๆง่ายๆส่วนอันต่อไปนะครับไปดูกันครับ ให้เราเนี่ยยิงให้โดนเป้านะครับ ให้ครบ ตามที่กำหนด ไปไป ไปเอาบอลมาแล้วก็ยิง นี่ง่ายๆไม่โดนเป้าแต่ก็ขึ้นเหมือนกัน นี่ง่ายๆเลยยิงไป แค่นี้แค่นี้ไม่ยาก นี่ ไปเลยไปเลย เห็นไหมเห็นไหม ไม่ยากเลยไม่ยากเลยด่านนี้ไม่ยาก ด่านนี้ทุกคนน่าจะทำได้แหละ ใช่ไหม เออไม่ยากเลย ไปดูอันต่อไปกันเลย อันต่อไปครับอันนี้ก็เป็นการแข่ง ก็ไม่ยากเลยก็เล่นไป เล่นให้ชนะอ่ะ เล่นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ทุกคนน่าจะทำได้แหละเนาะ มันไม่ยากขนาดนั้น เรามาดูอันต่อไปกันเลยนะครับ อันต่อไปให้เราเนี่ยยิงโดนเป้าสีแดงนะแดงขาวเนี่ยยิงให้โดนเป้าแล้วก็ห้ามโดนไอ้นี้เลยนะกำแพงเนี่ยที่มันมันจะเลื่อนไปมานะกำแพงนะยิงให้โดนแล้วก็ให้ครบตามที่กำหนดแค่นี้ครับก็ผ่านแล้ว ไม่น่ายากนะทุกคนน่าจะทำได้นะอันนี้นะ นี่ ทีเดียว ไปดูอันต่อไปกันเลย อันต่อไปอันต่อไป ส่วนอันต่อไปเนี่ยขอให้เล่นกับ ทีมเนี่ยขอให้เล่นเป็นขอให้เล่นทีมนะ ก็เล่นให้ชนะหวังว่าทุกคนน่าจะทำได้นะไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่า มาดูกิจกรรมต่อไปเลยครับ อันนี้เป็นกิจกรรมลีกทัวร์นะครับ ก็ไปดูอันแรกกันเลย อันนี้นะครับขอให้เราเนี่ยเลี้ยงบอลไปเลยนะครับเลี้ยงบอลให้ชนะเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ยืนใส่เสื้อสีดำเนี่ย เลี้ยงไปเลย นี่ ง่ายๆง่ายๆ ไปเลย เขาเนี่ยจะมาแย่งบอลเราด้วยนะเลี้ยงดี เลี้ยงดีๆนะ เออถ้าเราอยู่เออที่ตรงนั้นอ่ะที่แยกเมื่อกี้เนี่ยพร้อมกันเนี่ยมันจะแย่งบอลด้วยเลี้ยงดีๆแล้วก็มาถึงก่อนก็ชนะแล้วไปดูอันต่อไปเลย อันต่อไป ขอให้เล่นขอให้เราเนี่ยเล่นกับเบนฟอร์ดนะครับ ขอให้แข่งให้เราชนะแค่นั้นแหละ ไม่น่ายากนะทุกคนน่าจะทำได้อันนี้ข้ามไปเลยนะเราไปอันนี้กันเลย อันนี้นะครับขอให้เราเนี่ยยิงโดน คำว่าฟีฟ่าเนี่ยที่เป็นลังเนี่ย แต่ถ้าให้ดีนะถ้าให้แนะนำนะ ยิงให้โดนสีเขียวหรือว่าสีใสๆสีฟ้าหรือสีอะไรตรงนี้ ที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะอันเล็กเนี่ย ถ้ายิงโดนเนี่ยเราจะได้ คะแนนเยอะนะ คือถ้าโดนทีเดียวก็คือจบเลย ทำเสร็จเรียบร้อยเลย นี่ง่ายๆแล้วแต่เลย เออนี่เห็นไหม อันนี้ก็ยิงให้ยิงให้โดนอ่ะยิงให้ครบ อืมเนี่ยถ้าเราโดนเนี่ยทีเดียวผ่านอันต่อไปเขาให้เล่นกับทีมอื่นเหมือนกันก็อันนี้ก็เหมือนเหมือนเดิมนั่นแหละ ขอให้เราเล่นให้ชนะแค่นั้นแหละแล้วก็ ผ่านเลยไปดูอันนี้กันเลยนะอันนี้เนี่ย ไปดูอันนี้กันดีกว่าอันนี้ก็ ไม่ยากเลย ยิงให้โดนสีเขียวเนี่ยลากนิ้วไปเลยเนี่ยลากนิ้วไปเลย แบบนี้ นี่แค่นี้ แค่นี้แค่นี้จริงๆนี่เป็นไง แค่นี้อ่ะ ไม่ยากเลยไม่ยากเลย ลองดูลองดู อืม มันผ่านเองมันแหละ ยิงให้มันเต็มก็พอเนี่ย ให้คะแนนด้านบนเนี่ยนะสีฟ้านะเห็นไหมเต็มแล้ว แค่นี้ก็ผ่านแล้ว ไม่ยากเลยอันต่อไปค่อยเราเนี่ยแข่งกับแมนแมนซิตี้นะ ก็ทุกคนน่าจะ ผ่านได้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เข้าใจอยู่แล้ว เราข้ามไปเลยเรามาดูอันถัดไปกันเลย อันนี้ อันนี้ก็พวกสายเติมนะครับ มาดูกันเลยว่าเขาให้ทำอะไรไปครับ อันนี้ นี้ก็อีกเช่นเคยนะเหมือนอันอันเก่า ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ นี่ยิงให้ผ่าน ยิงให้มันโดนอ่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่าน โดนสีสีใสๆอ่ะ ไม่โดนก็ไม่เป็นไร เออ ไม่โดนก็แค่เล่นใหม่แค่นั้นเอง เห็นไหมเห็นไหม ไม่ยากไม่ยากลองทำดู นี่ให้โดนถ้าไม่อยากให้ ถ้า ขยันหน่อยให้โดนกล่องก็ได้ แล้วแต่ กล่องสีน้ำตาลอ่ะ อันนั้นก็ได้นะ อันต่อไปค่อยเราเนี่ย เล่นกับเชลซีก็เหมือนเดิมอ่ะมัน ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรเนาะแล้วก็ทุกคนน่าจะผ่านได้แหละ เราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่ามากิจกรรมนี้อันนี้ก็ ให้เราเนี่ย แข่งทั้งหมดเลยนะ นี่ แล้วก็อันอื่นเนี่ยที่เป็นอันแบบนี้เนี่ย อืมมันมันมันไม่ใช่วันของมันสิ วันนี้วัน วันนี้มันต้องเป็นอันนี้อ่ะ ถ้าไม่เข้าใจด่านไหน บอกได้นะทักเข้ามาถามคอมเมนต์อะไรได้เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าด่านพวกนี้เนี่ยมันเล่นกันยังไงแต่ว่าไม่น่ายากนะ ใช่ไหม ทุกคนน่าจะผ่านไปได้ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย
Bounce.